นายสุวพันธุ์ ตันยุวรรธนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะพบปะพูดคุยกับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง รวมทั้งเยี่ยมชมบูธและสถาบันการเงินชุมชนบ้านไร่ ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ในโอกาสเดินทางมาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเป็นองค์กรการเงินในหมู่บ้านและชุมชน บริหารจัดการด้านชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน ให้สมาชิกกู้ยืมเงินไปลงทุนในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขา 3 ประกอบด้วย 5 จังหวัดคือพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์และอุทัยธานี มีจำนวนกองทุนหมู่บ้านทั้งหมด 5,690 กองทุน แบ่งเป็นกองทุนหมู่บ้าน 4,537 กองทุน กองทุนชุมชนเมือง 197 กองทุน กองทุนชุมชนทหาร 56 กองทุน มีเงินทุนหมุนเวียนในระบบกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั้งสิ้น 14,837,612,262 บาท 60 สตางค์ สำหรับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มีจำนวนกองทุนหมู่บ้าน 216 กองทุน กองทุนชุมชน 16 กองทุน กองทุนชุมชนทหาร 13 กองทุน และได้รับการอนุมัติโครงการเพื่อความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ตามแนวทางประชารัฐจำนวน 209 กองทุน 219 โครงการ เป็นเงิน 104 ล้าน 5 แสนบาท โครงการเพิ่มศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐจำนวน 167 กองทุน 172 โครงการ เป็นเงิน 33 ล้าน 4 แสนบาท